ครับขอสวัสดี ทหารผ่านศึกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับแล้วก็เรียนท่านรองผู้อำนวยการ เรียนท่านรองหัวหน้าสำนักงานสงเคราะห์งานศึกเขตสุรินทร์นะครับ ผมจักรินทร์ ชนกรผู้ช่วยหัวหน้าสำนักงาน นะครับก็ขออนุญาตมา ชี้แจงรายละเอียดเกี่ยวกับกิจกรรม นะครับสักครู่นะครับซึ่งกิจกรรมของเรา นะครับจะเริ่ม พิธีจริงๆนะครับ เวลา เจ็ดโมงห้าสิบ นะครับ ก็คือจะได้เรียนเชิญรองหัวหน้าสำนักงานนะครับกล่าว สดุดีทหารผ่านศึก สดุดีนักรบผู้กล้านะครับจากนั้นนะครับก็จะเรียนเชิญ ประธานเครือข่ายทหารศึกจังหวัดสุรินทร์ นะครับกล่าวสดุดีนักรบผู้กล้าที่สละชีวิตปกป้องรักษาแผ่นดินไทยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เมื่อท่านประธานเครือข่ายทหารศึกจังหวัดสุรินทร์กล่าวจบนะครับท่านก็จะประจำจุดรอจนถึงเวลา แปดนาฬิกา นะครับ ท่านก็จะยืนฝั่งนะครับเคารพธงชาติ ตรงหน้าวรยหัตถ์นะครับพวกเราก็ ร้องเพลงชาติร่วมกัน มือขวาวรยหัตถ์นะครับ มือซ้ายถือธงไว้แนบอก ระดับอก นะครับอลองทำดูครับวรยหัตถ์ อ่าโอเคแล้วก็ธงอยู่ประมาณ แนวระดับอกนะครับอ่าสวยงามมากครับ เอาชิดหน่อยก็ได้ครับบางคนเอาโยออกมานะครับตั้งตรงก็ได้ครับอ่าครับเหมือนอ้อมกอดในอ้อมอกนะครับธงในอ้อมอกของเรา นะครับ อ่า